สวัสดีค่ะมาพบกับ 60 วินาทีข่าวนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเรารายงานขึ้นมาค่ะว่าเกิดเหตุการเสียชีวิตนะคะเป็น2คู่รักนอนเสียชีวิตอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แถวรัชดานะคะโดยเรามีภาพข่าวค่ะว่าผู้ชายนะคะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดโดยบริเวณลำตัวนะคะมีบาดแผลค่ะเหมือนโดนของมีคมนะคะและผู้หญิงมีน้ำลายฟูมปากซึ่งสันนิษฐานกันว่าอาจจะเสียชีวิตเพราะทานยาชนิดหนึ่งนะคะโดยยานี้ค่ะชื่อว่ายา อะไรคะพี่ ยาอะไรคะ อ้าวแล้วทำไมหน้าซองไม่มีชื่อยาล่ะคะแล้วจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเขาเสียชีวิตเพราะยาอะไร